สบายดีพี่น้อง ตอนนี้แม่หมอนมาป่าเด้อหาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาแหวนางอ้นนางอ้นเพิ่นไปก่อนเลย ก็เลยชวนไอติมไปนำ
สบายดีจ้าป้าลุง คนเลยจ้า
ไอติมนำพาแม่หมอนหาเห็ด <laughs> แล้วจัก ไปพี่น้องไปเลาะนำกัน สิได้จักดอกมื้อนี้
ยังบ่ฮู้
ไอเห็นเขาเจ้าน้ำทานน่ะเขาหาได้ หาหกดอกเห็นเขาเจ้าได้ อ้าว เฮาบ่มีทางขามได้นี่ ขามบ่ได้ได้นี่ ไปไปทางผู้ คือสิเป็นน้องนี่แล้วก็จะจับอึ่งเนาะ บ่าวเต้พอวันมาจับอึ่งแม่นบ่น้องนี่แม่นบ่
น้องนี่แหละ
เออ
หลาย
เออ
ข้อยก็เคยมาจับกับอ้ายข้อยอยู่
แม่นบ่
ตอนน่ะข้อยได้
เออ
ประมาณ 10 โตนี่แหละ
น้องอึ่งเนาะอันนี้ มันมาฝนตกอีกวันนี้มันสิฮ้องอีกอยู่บ่
และลุงคงมักมาเอาเลย
ลุงคง ไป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 นำพาไป สิได้อยู่บ่หมื้อนี้เนาะ ถ้าอ้นเพิ่นไปก่อนเด้อพี่น้องมาถามเฒ่ากะหน้าว่าไปแล้วไปเมื่อกี้นี่ว่าซื้อข้าวไปพร้อมว่าซั่น โอ้ว่าซื้อข้าวไปกินเลยวะว่า <laughs> ลงทั้งหลุมติ ลงมาทั้งหลุมพี่ ไป
ฮะ เสียงหยัง เสียงแบบคือสะอดเนาะ
แม่นบ่เนาะ
เสียงคือสะอด
เออ คือนางอ้นเสียงเพิ่น
เสียงนี่ดิ
แม่นบ่ แม่มอนก็สิ
เสียงเราแม่นอะไร
สิเลาะหา ไปเลาะหานางอ้นบ่ได้จักสิอยู่เจใด
หาสะอดบ่
มีเห็ดหยังอันนี้
อุ๊ย
กูตายกู โอ้ย เห็ดพี่เบื่อ
พี่เบื่อจริง
แม่นอีหลี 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 เสียงนางอ้น
แม่น
ไปพี่น้อง
เสียงเราแบบนี้อยู่แล้ว
เสียงเพิ่น เสียงเพิ่น เพิ่นเห็นเห็ดบ่ ไปไป ได้หลายบ่ <laughs> กันก็เห็นไอติมแล้วก็ชวนไอติมมา ไปไอติมมา เฮาก็ไปหา เฮาก็ไปหาเห็ดคือกันว่ะ
เขาก็ยังบ่ได้พอ
เลาะไปนำกันพี่น้อง เลาะป่าเลาะดง มื้อนี้แม่มอนพาเลาะป่าหาเห็ดขมเด้อพี่น้องเด้อ เออ
ได้จักดอกแล้ว
ขุดโลด คู่แม่ขนุนแหละนั่นนะ เฮ้ย มาแล้วก็พ่อก็มีแต่ผู้หาเห็ดพี่น้องเอ้ย บ่มีไผได้จักกระดอก <laughs> หากันได้ได้บ่ ได้ <laughs> สุดท้ายบ่มีผู้ทันได้จักดอก เออ
บ่มีได้จักดอก
มีไผได้จักดอก มันเศร้าออกแล้วบ่ได้ใด ขุดเบิ่งเห็นบ่แม่ขนุนน่ะ
แต่เก่าแม่งขนุนคือบ่เลิกกว่านี้
เห็นบ่ฮู้ฮะ เห็นบ่เลย เออ ขุดเบิ่งดู
ฮู้หยังก็
ฮู้แม่ขนุน ข่อยว่ามันสั้นลงเด้ แม่ขนุนเขาขุดแถวโคกแล้วแม่ขนุนตัวใหญ่ๆดิ
แต่เก่ามันคือบ่เลิกปานนี้
เขาคือบ่ได้จักดอกเลย
มันคือสิอยู่เลิกแต่เนาะ
สุดแล้ว
คิดว่าสิได้เห็นโตมันบ่เห็นจำเนาะ ไปไปไป
ไปทางใดเหรอ
ไปทางไหนหรอไปนี่แล้วไปทางไหนไปทางไหนไอติมเฮา
จักแล้วเฮากะ
ฮะ ไปพี่น้องพักกลับคืนมาทางป่าวิกไปเพิ่นแถวป่านี่บ่มีเห็ดขมนะ บ่ไปน้ำชุมเพิ่นแล้วชุมเพิ่นหาหน่อไม้ได้ชุมนะสามนางเพิ่น ก็คนในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็มาพอกันอยู่ในป่านี่แหละ <laughs> สุคนสุหาคนหาเห็ดนะซ้ำ แมงเมาผุนทั้งช่องผุนก็มีอีกทางผุน ทางไหนจุหนึ่งอีกได้นี่ คนละจุ ไปเมื่อไอติม
นี่ก็บ่ได้เห็ด
บ่ได้เห็ด
จ้าไปนี่
หาเห็ดก็เมื่อยแล้วบ่ได้เห็ดพี่น้อง บ่มีเห็ด พากันเมื่อบัดนี้ พวกนั้นก็3-4 คนเขาก็บ่ได้จักดอก ไปออกมาทางเมื่อเลยแบบนี้
ได้ 2-3 ดอกหนึ่ง
เห็นแต่แม่อันหนึ่งแม่ยังผู้หนึ่งแล้วได้หกดอกวะ ดอกใหญ่ๆ ไป เมื่อได้พี่น้องไปบาทนี่ บ่ไหวเลยแม่มอนก็ได้ ก็ตายกูล่มแล้วบาทนี่สิล่มแล้ว น้ำหานางอ้นก็บ่เห็นสงสัยไปหน้าพ่อไทยพงหมดเลย คิดว่าเสียงนางอ้นเมื่อกี้นี่บ่แม่นคนผู้อื่น
เสียงเราหมักไปหมดพี่น้อง
ว่าแม่น้อยว่านางอ้น ก็เลยบ่แม่นในสายทางออกทางนี้บ่
น้ำพี่
ฮะ แม่มอนคันว่าเอาไอติมมาแม่มอนลงพี่น้องเอ้ยลงทาง โอ้โหทางเลยแหละ ไป สายทางเมืองน่ะ
โอเค
ทางพี่ <laughs> มาเบิ่งน้องสะพ่อใหญ่วันพี่น้อง น้องนี่ได้สิเพิ่นตึกปลากินนะ อันน้องนี่น้อยนี่นะ ปลาลายได้ปลาเพิ่น
มีปลาดุกแล้วก็มีปลา
น้ำโบหลายเนาะ ฝนตกน้ำขึ้นโบหลาย
น้ำแดงหัวยง
เออน้ำ น้ำโบใสน้ำโบสะอาดน้ำขี้เมียงน้ำมันนี่ ทางนี้ก็ ของขางัวของขาควายเพิ่นมาเสาดินอยู่ในนี้เด้อพี่น้อง
ห้าเสาสิ
ซื้องัวมาซื้อควายมาก็มาไว้อยู่นี่ มาค้างอยู่นี่ซื้อมาโฮมไว้อยู่นี่
ก็ไม่
แล้วก็เอาขึ้นไปขายเวียดนาม งัวควายไปขายเวียดพี่น้อง ของขาเพิ่นมาเสาดินอยู่นี่
ผลไปสูง
บัดนี้ก็มาหอดเฮือนนี่เด้อพี่น้อง เป็นได้ตีเมื่อยบ่พาเลาะป่า
เมื่อย
<laughs> เมื่อยยังเมื่อยบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่
บ่ได้เห็นจักดอก
<laughs> เมื่อยบ่ได้เฮ็ดจักดอก <laughs> บ่มีเฮ็ดพี่น้อง <laughs> เมื่อยยังบ่ได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดก็บ่เมื่อยเนาะ บ่ได้เฮ็ดก็บ่เมื่อย ได้บ่ได้เฮ็ดแต่มันเมื่อย เข้าไปเบิ่งอาเมก โอ้นอาตีน้อย อาตีน้อย ไป สุเจ้าสิมาขึ้นเอายังอันนี้ฮะ
เสดา
ฮะ
เสดาเสดาตลอดเนาะ
มักสีดา เอาสบายดีปะลุงเด้ข้าวยังอันนี้
ครับปะลุง
เท่าตุ้ยเท่าอ้วนกับเท่ายัง
อ้วน ตะกุย
อันนั้นเท่ายัง
ทำก่อน
เท่ามังกรกับเท่าอ้วนสีคือกันเสียสีเหลืองเอาให้มีสบมักสีดาหรือใช่มักสีดา มีบ่มังเหิม เห็นบ่
ให้น้องแน่ให้น้องแน่
ไม่ใช่ลูกให้ได้จะเอาได้
บู
เอาไม้ต่อยเอาบ่ได้เลยไม้นี่
ได้ไหม
เอาไม้ต่อยเอา
ให้น้องได้หมากหนึ่ง เขาเลื่อน
เบิ่งได้ตกได้ ตกเด้อ
เรียบหัวเขาเด้อเขา
ต่อยเอาต่อยเอา
เอา
เออเพิ่นตันแล้วเนาะบนเหยียบขึ้นนี่ได้นี่ขามไปขามมาตันแล้ว สุเจ้าสิเอาอยู่ใส่บาทนี่คันพวกเขาไปเบื้องนะ
ใส่ไปคือเขา
เออ
เหยียบเอาขึ้นเหยียบหัวซะสีแล้ว
เฮ้ยมันดิบมันบ่ได้สุกอันนั้นนะ
ฮะ เริ่ม
มันเหิมบ่
เอาหน่อยมาเลย หน่อยมาเลย
อันนี้ก็มาแล้วให้เอื้อยอุ้มเลยได้นี่นะ ให้เอื้อยอุ้มเลยได้เท่าขี้ชบงอนี่นะ
ว้า
ให้เอื้อยอุ้มเลยได้ กันน่ะ
เพื่อน
เท่าขี้ชบงอเท่าขี้ชบงอ ไปเมื่อยซื่อๆโอ้ยบ่ได้เฮ็ดจักดอก มาเบิ่งมะม่วงเพิ่น ยังสองหน่วยมะม่วงใหญ่เพิ่นน่ะคักอหลีเพิ่น นี่ ยังสองหน่วยเด้อพี่น้อง แม่หมอยังพอได้กินจักหน่วยได้มะม่วงเพิ่นนี่มาอยู่ได้หน่วยหนึ่ง เออเพิ่นว่า เอาหน่วยหนึ่งเพิ่นว่าได้ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่แม่น้อย มาหาแม่น้อยพี่น้องมาเอามะม่วงนะเพิ่น
นี่จ้าพี่น้องเอาสบายดีพี่น้องให้เอ้ยหมอนแบ่งกันคนละหมากละหมากหนึ่งแซ่บแซ่บเอ้ยหมอนเลย
นี่ เอ้ย เออ บันสุกขนาด
โอ้หวานหวาน
เอามาบ่มนะ
เอามาบ่มมาเด้อมันเหลืองเลยเนี่ย
เออโอ้ยนะ
มันสิซอดเลย
ใหญ่ดีพี่น้องผมอุ้ยรุ่ยอยู่
เหลืออยู่ หมากหนึ่งเอาค่ะ
ขอบมกขอบใจเพิ่นก็ยังหน่วยหนึงเลยเด้
สี่หมากนะพี่น้องเอ้ยเออ
มะม่วงเพิ่นมีสี่หมากมีห้าหมากเนาะพวกเนาะ
ห้าหมากเออเขาหลักไปหมากหนึ่งพวกเพจไวไฟอย่างนี้
<laughs> ว้าวบ่มีกันยังมีคนหลักอยู่
เออ
โอ้ยสิคอก็บ่คอเนาะ
เขายังบ่ทันเมียนพี่น้องเอ้ยภาพแรงบุเลยทางซีเมียนนี่นั่น
ไปหาเห็ดกับนางไอติมพาไป
ไอติมพาไปได้บ่ล่ะ
เออ เออ บ่ไปจักดอกในหานเพิ่นเป็ดเพิ่นคอกเป็ดเพิ่นกวางควงสวัสดิ์เสวยพี่น้อง ตะกี้ขี่รถไปว่าสิไปนำเบิ่งนางอ้นนางอ้นไปก่อน สิไป
โอ้ยแล้วนั่นเด้
สิขี่รถลงไปอันหน้าพญายพงพลเฮียงพญายพงขึ้นย่านเด้ ไปผู้เดียวขึ้นย่านเสียวเอาไปเลยกลับคืนมา จนไอ้สิมีเด็กมายันเอารถวะ ก็เลยบอกกล้า
อยู่ในไสแหละ
ขี่ลงมือผุนก็ขี่ลงมือผุนไกลเติบ เฮ้ยบ่ได้ใจสั่นบับบับ
โอ้ยยังดอกแถวนี่ฮะ
ลงผู้เดียว ย่าน
บ่
งอขึ้นมางอขึ้นมาเห็นไอติม สวนไอติมไปไอติมไปหาเห็ดแบบไปน้ำเสาอ้นวะ
มันบ่ได้ดอกทางนี้ฮะ
ไปบ่พ่อนางอ้นไปพ่อจุหนึ่งคิดว่าเสียงนางอ้น
บ่แม่นซะเป็นบ่
แม่นแม่แก้วยังแม่แก้วกะโหลงบ่แม่แก้วยัง
เออไอ้แก้วกะโหลงเออ
บ่แม่นแม่แก้วกะโหลงแม่แก้วอันหนึ่งอีก
เอ้ยอันนั้นแก้วนั่นเราก็หาเฮ็ดบ่เราก็
เออมีสองแก้วเออแล้วก็หาเฮ็ดสามจุ่มอยู่ในหันคิดว่าเสียงนางอ้นกับเสียงโตว่ะ
เฮาหาวานนี่หนึ่งเฮาก็ไปหาผัวเฮาก็พอ
ไปละพัดบ่แม่นเขาก็บ่ได้จักดอกนะ
พอได้แกง บ่ได้นะมันยังฝนบ่ตกจะหน่อยพุ่นแหละอีก 3-4 มื้อพุ่นแหละ
มันมืดเนาะมันบ่ออกเลยเนาะ
ฝนตกพุ่นละไอ้หมอนน่ะ
ฝนตกอีกบาดนี้พุ่นเลยเนาะ
เพื่อจนแตกเนาะเจ้าก็ <laughs> ใครแน่และอันน่ะ
โอ้ย แล้วย่อยเคยยัง
บ่ใครแน่บ่ไปตังทรงตังเซ็งน่ะ
เออไข้แน่แล้ว
โอ้ดีแหละมันบอก
กินยาไข้แน่แล้ว
เออยาอันยาแห้งซิบบ่คงจะกินน่ะ
แห้งซิบแห้งหาอะไรกินนะนี่นั่นแหละไข้แน่แล้ว
ดีล่ะ
แล้วการปวดหัวเข่านะก็บัดสิถึกน้ำยาแมว
เออ
สามสุด10,000กีบยาถึกๆอันนั้น
ดี ดีจ้อย
เอ้าว่าจะกินแล้วก็เบาเลยในหัวเข่านั่น
อ๋อ อันน่ะบ่สีเหลืองสีอันน่ะบ่
สีเหลืองสีดำสีขาวน่ะ
ผัวเฮา กินแต่ยาอันนั้นแหละคือคนหลายคนยาน่ะ10,000กีบ
เออ เออสามสุด 10,000
ใครแน่บ่
ไข้แน่
ผัวเฮาก็อยู่บ้านเหลือง
ไปสั่งยาออนไลน์อันมาแต่เวียงจันทน์หัน200,000ไปกินก็ซื้อๆอย่าให้เจ็บหมุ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 บเลยหัวเข่านะ
เออ เอาลืมบอกเจ้าว่ายาเขียวยาส้มยาขาวนี้มี
สีส้ม
สีขาวสีส้มสีเหลือง
สีขาว
สีแดงบ่แม่นสีขาวสีแดงสีเหลือง
ของข่อยผลิตสีดำกับสีแดงกับสีขาว
คนละอย่างได้ซะเนาะ
กิน 4 เม็ด สามสุด 10,000กีบบ่ได้แพง
คนละอย่าง เออถึกๆนั่นก็ดีจ้อยเนาะ
ถึกๆหนึ่ง ก็ดีก็ไข่ก็เบาได้ดิลุกบ่ได้โอ้ยนั่งบ่ได้โอ้ยละบาดนี้ลุกทำไม
ถึกอยู่น้ำยานี่แหละ อันนี้เนาะ <laughs> ถึกน้ำยาแมวบัดสิถึกนะไอ้หมอนเนาะ
เออถึกยาแมวราคาถึกๆพี่น้องเอ
เออ เอาราคาถึกๆก็ดีแหละ10,000กีบ20 บาท
้ย ไข่เนี่ยรู้สึกว่าฮักก็กินหมดสุดเดียวหนึ่งได้นี่ ฮัก
ใครแน่แล้วมันบอกแข็งแรงงี้
ไข่แน่รู้สึกว่าไข่แต่ว่ายัง
ย่างปึงปังปึงปังอะไรมันบอก
ยังปังแล้วเมื่อกี้
ดีเลยจ้ะนี่
มื้อเช้านี่ลืมกินพักยังอะไร
พักนี่เด้อ เอามาลวกไหม พักเข่า
ฮะเขาเป็นพักยัง
อันพักเข่าอันนี้
มันเป็นอะไรรสชาติมัน
หมากเข่าลวกกินแซ่บหวานหวาน
อันนี้เห็นไหม
หวานจ่วยๆเออ
วะ
เด็ดมากินโลดเด็ดมาลวกเขาลวกกินตลอด
โอ้ยมันยังว่าทันได้ป่งลาย
กับ คนกิโลกิโลผักบ้งกันนี่เด็ก
ใส่เด็ดเบิ่งด้วยล่ะเด็ดด้วยเอ้ยจะเอามากิน
มันอยู่เทิงได้มันต้องเอาอัน
เอามาลวกลองเบิ่ง ฮะ
สั่งมาง่อยอะไรพูดคุณนะคุณ
นี่ได้ง่อยนี่เด้นี่ขึ้นด้วยนี่ ห้อยนี่ห้อยนี่ขึ้น
เออ
เอาเตรียมได้ตกได้อย่าล้มได้
บ่ล้มดอกฝุ่นแน่นบ่แน่
มันแน่นอยู่ ให้แม่น้อยเก็บผักให้เด้อพี่น้องมันบ่เคยกินผักอันนี้
นี่ไอ้หมอ เออนี่ดิโอ้อยู่เทิงผู้ใดหลาย
ทั้งๆพยอดใหญ่ๆเนาะ
เออ ใหญ่ๆเลยฮะ
น้ำบนมือโตหันกะ
บ่เทิงใดบ่แม่น
เล็กบนมือโตข่มลงค่ะ
บ่แม่นอันนี้บ่แม่นนี่
บ่แม่นบ่นะ
บ่ได้อันนี้ได้
มันยังใช่นะ
อันนั้นว่างอันนั้นได้ดิอันนั้นเลยสะดวงอันนี้มันกินบ่ได้อันนี้
ว่า เออ ไม่ใช้ผักมันเป็นอะไร
ผู้นั้นนี่เด้นี่เด้นี่
โอ้
แซ่บแซ่บหวานแท้ๆ
ผักมันแบบนี้
เออหวานจ้อยๆ
กันคิดว่าอันยอดอันนี้ตัวนี้นี่ได้บ่แม่นเนาะนี่
บ่แม่นได้อันนี้บ่แม่นได้กินบ่ได้นะตัวนี้ได้หวานได้
เอ อ เออหวานบ่นะ
เออหวานได้กว่า
โอ้ย เอาคลิปนี้กับแม่หมอนสิไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปหาเฮ็ดกำลังไอติมเมื่อย
ลาไปก่อนพี่น้องฮะ
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อท้องลูก
สวัสดีจ้าปาลูกบ๊ายบาย
มาหลินมาหัวน้ำลูกน้ำหลาน ไปหาเฮ็ดไหลนางอ้นกับบ่เห็นเพิ่น
อยู่เพื่อนก็อยู่ซื่อๆเนาะอ้นก็อยู่แถวนี่นะดินเสาผงอยู่เด็
โหขอย่างบ่ฮอดมันไกล
บ่
เขาเลยกลับคืนมาส่วนไอติมกลับมา
ขี่รถจักรติ
ขี่รถจักรไปแล้วเสียวย่าน ก็เลยกลับคืนมาอีก <laughs> อยู่นี่มันมีเด็กมาพี่น้องแม่มอนบ่กล้าไปได้ตามป่าตามดงมันเสียวย่าน
มาใหม่ ย่านได้เนาะ
เอาคลิปนี้ก็ไปก็เด้อพี่น้องเด้อบาย <laughs>